เวลา 16:32 น.พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีเสด็จพระราชดำเนินไปยังศูนย์บริหารกิจการศาสนาอิสลามแห่งชาติเฉลิมพระเกียรติเขตหนองจอกทรงเปิดงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 พุทธศักราช 2568 งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยจัดขึ้นอย่างต่อเนื่องเป็นประจำทุกปีเป็นงานฉลองสำคัญของชาวไทยมุสลิมเพื่อรำลึกถึงเกียรติประวัติเชิดชูคุณธรรมคำสอนและร่วมกันสดุดีแก่ศาสดามุฮัมมัดน้อมนำคำสอนและแบบฉบับอันประเสริฐยิ่งมาเป็นแนวทางการดำเนินชีวิตเพื่อให้เกิดความรักและความสงบสุขแห่งมวลประชาชาติ สำหรับงานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1446 จัดขึ้นเป็นครั้งที่ 59 ระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 เมษายน 2568 เพื่อนำเสนอเกียรติคุณของศาสดามุฮัมมัดผ่านนิทรรศการทางวิชาการและเพื่อเฉลิมพระเกียรติพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวในฐานะทรงเป็นองค์อัครศาสนูปถัมภกและพระบรมวงศานุวงศ์รวมทั้งแสดงกิจกรรมอันแสดงถึงศิลปะและวัฒนธรรมอิสลามที่เกี่ยวข้องกับวิถีชีวิตมุสลิมที่บูรณาการกับสังคมไทยมาช้านานตลอดจนให้เกิดเอกภาพในการบริหารองค์กรศาสนาอิสลาม จากนั้นพระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายประเสริฐรามันผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปชายและนางสาวดารามุตะศรียะมูดีผู้ชนะเลิศการแข่งขันทดสอบกอรีประเภททั่วไปหญิงประจำปีฮิจเราะห์ศักราช 1440 หรือพุทธศักราช 2562 พระราชทานถ้วยรางวัลแก่นายอดัมแวแมะผู้ชนะเลิศการประชันเสียงนกเขาชวาและพระราชทานโล่เกียรติคุณแก่ผู้สนับสนุนการจัดงานโอกาสนี้พระราชทานพระราชดำรัสในพิธีเปิดงาน
ข้าพเจ้าและพระราชินี มีความยินดีที่ได้มาร่วมในพิธี งานเมาลิดกลางแห่งประเทศไทยในวันนี้ การที่ท่านทั้งหลายได้ร่วมกันจัดงานนี้ขึ้น นอกจากจะแสดงให้เห็นถึงศรัทธาและเจตนารมณ์ที่จะรำลึกถึงเกียรติประวัติอันประเสริฐของท่านนบีมูฮัมมัดแล้ว ยังสะท้อนถึงความมุ่งมั่นตั้งใจ ที่จะน้อมนำจริยาวัตรอันงาม และหลักธรรมคำสอน ของท่านนบีมูฮัมมัด มาเป็นแบบอย่างและแนวทางในการดำเนินชีวิตด้วย หากชาวไทยมุสลิมทุกคน พร้อมใจกันประพฤติปฏิบัติเช่นนี้ และร่วมกันสร้างความรู้ความเข้าใจ ในหลักการของศาสนาอิสลาม อย่างถ่องแท้ถูกตรง ก็จะอำนวยประโยชน์ทั้งแก่ชีวิต ของแต่ละคน และสังคม ประเทศชาติ ซึ่งมีความแตกต่างหลากหลาย อันจะเป็นการสดุดี เกียรติคุณของท่านนบีมุฮัมมัดได้อย่างดีที่สุด
จากนั้นพระราชทานพระบรมราชวโรกาสให้นายประสานศรีเจริญประธานฝ่ายพิธีการศาสนาอ่านบทร้อยแก้ววันประสูติองค์พระศาสดาเป็นภาษาอาหรับ ต่อจากนั้นนายอรุณบุญชมจุฬาราชมนตรีนำกล่าวดุอาถวายพระพรชัยมงคลแด่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินีและพระบรมวงศานุวงศ์เป็นภาษาอาหรับพร้อมอ่านบทสดุดีพระเกียรติคุณและการประสานเสียงจากคณะกรรมการอิสลามและอิหม่ามประจำมัสยิด ในการนี้ทอดพระเนตรนิทรรศการเช่นนิทรรศการเฉลิมพระเกียรติ 72 พรรษาทศมราชา มหาวชิราลงกรณ์จำลองกำแพงและประตูของพระบรมมหาราชวังประกอบด้วยสายธารแห่งน้ำพระราชหฤทัยดุจมหาชลาลัยบรมราชจักรีวงศ์ ฉายพระบรมสาทิสลักษณ์ของพระมหากษัตริย์แห่งราชวงศ์จักรีโฟโต้บูธโครงการพระราชดำริที่ทรงสืบสานรักษาและต่อยอดจากพระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศรมหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราชบรมนาถบพิตร นิทรรศการการสร้างความเชื่อมั่นฮาลาลของผู้บริโภคต่อผลิตภัณฑ์และบริการฮาลาลผ่านแนวทาง 2 AI ประกอบด้วย AI 1 คือการฝึกฝนและปฏิบัติจริงในทุกมิติของงานด้านฮาลาลเช่นนิทรรศการสมุนไพรศาสดาจัดแสดงตัวอย่างสมุนไพรที่มีการกล่าวถึงในอัลฮะดีษเป็นความรู้เกี่ยวกับการดูแลสุขภาพตามแนวทางของศาสดามุฮัมมัดเช่นฮับปะตุสเซาดะหรือเทียนดำและอินทผลัม ส่วน AI2 คือการนำเทคโนโลยีมาสนับสนุนการดำเนินงานฮาลาลเช่นการใช้ AI สนับสนุนเพื่อให้ระบบฮาลาลพัฒนาได้อย่างมั่นคงและสอดคล้องกับหลักการศาสนา